อุทยานแห่งชาติดอยภูคา เรามีหลักการคัดแยกขยะออกเป็น 4 ประเภท ทุกเช้าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บขยะของแต่ละประเภท และนำไปชั่งกิโลว่าในแต่ละวันมีขยะประเภทใดบ้างจำนวนเท่าไหร่ และมีการเก็บรวบรวมบันทึกไว้เป็นสถิติของแต่ละวัน โดยในแต่ละปีเราจะสามารถทราบได้ว่า เราสามารถควบคุมและจัดการขยะแต่ละประเภทได้อย่างไร และถือว่าเป็นแนวทางที่สามารถช่วยให้เราบริหารจัดการขยะได้อย่างถูกวิธี ขยะประเภทที่ 1 ขยะทั่วไป เป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยาก หรือไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้ เช่น ซองขนมพลาสติก กระดาษเช็ดชำระ กระดาษที่ใช้แล้วทั้งสองหน้า อุทยานแห่งชาติดอยภูคา จะนำขยะเหล่านี้ไปเข้าสู่กระบวนการเผาในเตาเผาที่ผ่านมาตรฐาน ขยะประเภทที่ 2 ขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำ หรือสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น กระดาษใช้แล้วหน้าเดียว ก็สามารถนำอีกหน้ามาใช้ซ้ำได้ หรือหากใช้แล้วทั้งสองหน้าก็ยังสามารถนำมาเป็นกระดาษห่อผ้าอนามัยได้ ต่อมาขวดพลาสติก ขวดแก้วกระป๋องโลหะ เราสามารถนำไปชั่งกิโลขายให้กับโรงรับซื้อขยะรีไซเคิล เป็นช่องทางที่สามารถสร้างรายได้เข้ากองทุนสวัสดิการเจ้าหน้าที่อีกด้วย ขยะประเภทที่ 3 ขยะอินทรีย์ เป็นขยะที่สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพได้ ยกตัวอย่าง เช่น เศษอาหาร เศษผักต่อผลไม้ กิ่งไม้ใบไม้ โดยอุทยานแห่งชาติดอยภูคาของเราจะนำขยะที่ได้จากถังขยะอินทรีย์ และบ่อดักไขมันนำมาเพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยหมัก โดยอาศัยจุลินทรีย์ ที่สามารถทำให้เกิดการสลายตัวของเศษซากพืช เศษอาหาร และมูลสัตว์ จนกลายเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารสำหรับพืช เป็นวิธีที่ง่าย และมีประสิทธิภาพในการลดขยะอินทรีย์ ขยะประเภทที่ 4 ขยะอันตราย หรือสารปนเปื้อน เช่น ภาชนะบรรจุสารเคมี อุทยานแห่งชาติดอยภูคา ก็จะนำส่งให้หน่วยงานที่สามารถกำจัดขยะอันตรายอย่างปลอดภัยเพื่อรับช่วงต่อ
และนี่ก็คือการจัดการขยะแต่ละประเภทของอุทยานแห่งชาติดอยภูคา เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวแยกประเภทขยะก่อนทิ้งลงถังด้วยนะคะ